สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ม้าหมุนนะคะฉันจะให้ดู ชัดๆนะคะ น่ารักไหม นี่ค่ะ คือเราสามารถเลือกของตกแต่งบนแท่นหมุนได้นะคะ ว่าอยากได้อะไรมาหมุนบนนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ค่ะอีกอันนึงจะเป็นเค้ก My Melody นะคะ ก็จะหมุนๆเหมือนกัน เดี๋ยวส้มจะเปิดเพลงให้ฟัง นี่นะคะ น่ารักไหม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ใกล้ๆก็ นี่ค่ะ สามารถเอาตุ๊กตาบ้าน เค้กหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆอยากได้เอามาตกแต่งบนนี้ได้ เดี๋ยวส้มออกแบบให้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น เค้ก My May นะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวส้มจะหมุนๆให้ดู แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็หมุนๆได้นะคะเพื่อนๆ น่ารักเหมือนกันเลย เพลงก็จะเป็นเพลงนี้ทุกอันนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวไปแพ็คของก็ทำออเดอร์อื่นๆต่ออีกนะคะ เดี๋ยวมีออเดอร์แบบใหม่ๆที่ลูกค้าสั่งมาที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวจะเราทยอยอัปโหลดลงเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ